เกียร์ออโต้ผ่อน ห้าพัน ต้องคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น MG Extender นะครับรุ่น Cab สองจุดศูนย์ Grand D นะครับเป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับกับเลขไมล์แค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับกับราคาพิเศษนะครับเราขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้รถใหม่ป้ายแดงนะครับออกห้างมาถึง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปัจจุบันนะครับถูกลงถึง สี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเครดิตดีนะครับดาวเริ่มต้นออกรถที่ศูนย์บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน นะครับตลอดสัญญานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็นะครับรถของเรานะครับมีการตรวจสภาพนะครับรับประกันตัวถังโครงสร้างจากบริษัทตรวจสภาพรถยนต์วันดูคานะครับการันตีได้เลยนะครับว่ารถของเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับกับเจ้า MG Extender คันนี้นะครับรุ่น สองจุดศูนย์ Grand D Gear Auto นะครับว่าด้านนอกและด้านในนะครับรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยครับชมนะครับว่ารุ่น สองจุดศูนย์ Grand D Gear Auto นะครับมีออปชันอะไรมาบ้างนะครับเริ่มจากกระจังหน้ารังผึ้งขนาดใหญ่สีดำนะครับตัดด้วยขอบโครเมียมนะครับแล้วก็โลโก้ MG นะครับแบบโครเมียมนะครับด้านบนนะครับตัวโคมไฟนะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับคันนี้อ่าได้มาครบเลยนะครับ กันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ถัดมานะครับด้านล้อนะครับของรุ่น สองจุดศูนย์ Grand D นะครับก็จะได้เป็นล้อแม็ก สิบหก นิ้วสีเงินนะครับระบบเบรกคู่หน้า เอ บี เอส นะครับด้านหลังก็จะเป็นเบรกดำนะครับตัวยางนะครับ เป็นยางของ Maxxis นะครับสภาพยางนะครับใช้ได้อีกนานนะครับดอกยางเหลือเยอะเลยนะครับคันนี้คุ้มๆเลยนะครับ รถสวยนะครับรถถูกราคาดีขนาดนี้นะครับอดใจไว้เลยครับคันนี้ผ่อนเพียง ห้าพัน ตลอดสัญญานะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างแบบโครเมียมปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้าได้เลยนะครับ ส่วนมือเปิดนะครับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ ด้านล่างก็จะมาพร้อมบันไดนะครับสีทูโทนนะครับจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้แคปเปิดได้นะครับ ภายในก็จะได้เป็นเบาะสีทูโทนนะครับเบาะผ้านะครับ แคปเปิดได้ทั้งสองด้านนะครับภายในพร้อมใช้นะครับรถสวยไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคันนี้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ด้านเครื่องเล่นก็ได้มาครบนะครับพร้อมกล้องหลังนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็ระบบนำทาง Navigator มีครบเลยนะครับส่วนพวงมาลัยก็จะได้แบบ Multifunction นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์นะครับคันนี้ คันนี้นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะครับรับประกันไมล์แท้ไม่มีกอนะครับรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถกระบะเกียร์ออโต้นะครับกับงบราคาไม่เกิน สามแสน นะครับนัดมีแค่คันเดียวนะครับรีบเลยนะครับ ภายในก็จะมาประมาณนี้นะครับ สภาพสีสันด้านนอกนะครับ ไร้ริ้วรอยนะครับพร้อมใช้นะครับรถสวยเลยนะครับ ยางก็สภาพใหม่นะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ ธรรมดานะครับ ตัวรุ่น สองจุดศูนย์ Grand D นะครับ มือเปิดฝาท้ายแบบโครเมียมพร้อมก็พร้อมเลนกล้องนะครับครบเลยนะครับโลโก้ เอ็ม จี แบบโครเมียมนะครับแล้วก็รุ่นนะครับของเขา Extender นะครับ ด้านกันชนหลังนะครับเดิมโรงงานนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับคันนี้สองตำแหน่งเลยนะครับ จากศูนย์เลยนะครับ โดยรวมนะครับคันนี้กับราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็มีแค่คันเดียวสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรีบโทรเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปนัดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ